ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ หมอนีน่าแม่นๆ เดี๋ยววันนี้คุณหมอจะเปิดดวงเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังเนาะว่าภาพรวมดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะ Exclusive สำหรับเปิดดวงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณหมอเปิดหลักสูตรนะคะไพ่พระพิฆเนศและไพ่ป๊อกเงินล้านเนาะแต่งหน้าเสริมโงเ่เฮงรวยเงินล้านด้วย แล้วก็เดี๋ยว คุณลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเนาะ หรืออาจารย์แนะนำมาให้คุณลูกค้าเนาะเปิดดวงส่วนตัวดีกว่าจะแม่นยำฝ่านะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าก็สแกน คิว อาร์ Code ทางนี้เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเข้ามา จองอ่าเปิดดวงล่วงหน้านะคะ เพราะว่า บางคนก็อยากจะดูรวดเร็วทันใจนะคะ แต่อาจารย์ก็ไม่สามารถ ทำให้ เอฟ ซี ได้รวดเร็วเนาะต้องขออนุญาตจองคิวนะคะแล้วก็เราจะมีการ ผูกดวงวางลัคนาให้ท่านล่วงหน้าต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและอย่างรู้อนาคตเนาะเดี๋ยวเรามา Exclusive กันสำหรับชาวราศีตุลครึ่งปีหลังกันเลยเนาะ อาจารย์ได้ใช้พลังจิตเนาะคุณหมอนีน่าก็ มียานนะคะ สามารถติดต่อกับองค์พระพิฆเนศได้นะคะ คือการติดต่อของอาจารย์นะจะบอกว่าอาจารย์ไม่ได้เข้าทรงหรืออะไรทั้งนั้นนะแต่เวลาองค์พระพิฆเนศหรือพ่อใหญ่มาบอกอาจารย์อาจารย์จะได้เป็นได้ยินเป็นเสียงเนาะท่านก็จะมาบอกอาจารย์เป็นเสียงเนาะเป็นเสียงพูด นะ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วแต่วิจารณญาณของท่านเนาะ อ่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนาะ อ่า The Fool นะช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศไปเที่ยวไปศึกษาไปเรียนต่อไปดูงานก็ได้สำหรับชาวราศีตุลเนาะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีบางคนอาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศไปเรียนต่อเมืองนอกก็ได้นะก็ถือว่าถ้าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณได้ไปต่างประเทศมันก็อาจจะทำให้ดวงคุณดีขึ้นก็ได้นะไปเถอะไปเปิดหูเปิดตาดวงคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ก็ อย่าอยู่ที่เดิมนะซ้ำๆนะให้เปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปดวงคุณก็จะดีเนาะสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็บางคนก็จะเป็นพวกดารา เอ็ม ซี นักร้องพิธีกรบางทีก็จะมีเหมือนงานอีเวนต์เยอะขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะสำหรับชาวราศีตุลเนาะ เจ็ดถ้วย อ่าช่วงนี้เนาะอาจจะมี เป้าหมายมีความคิดอยากทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนาะอ่าธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับของ แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะดีเหมาะสมกับท่านด้วยแล้วก็บางคนก็ อาจจะมีความฝันเนาะอยากทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยบางทีความรักก็อาจจะพบเจอคนเจ้าชู้ในช่วงนี้ก็ได้เนาะ อ่าจันด็อกเมนต์ ไปทำบุญลงศพจะดีสำหรับชาวราศีตุลจะทำให้ท่านมีโชคมีลาภด้วยนะคะให้ไปทำบุญลงศพดวงท่านก็จะดีคุณคิดหวังปรารถนาสิ่งใดคุณก็จะมีโชคมีทรัพย์เชื่ออาจารย์นะไปทำบุญลงศพนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะได้ยิน สิ่งแปลกๆได้เห็นอะไรแปลกๆหรือฝันแปลกๆจะได้โชคจากสวงสวรรค์หรือว่าบุญที่บุญเก่าที่ท่านทำมานี่แหละแต่ถ้าใครทำชั่วทำร้ายเป็นคนเลวนะก็จะได้ติดคุกติดตารางในช่วงของปลายปีด้วยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนดีบุญกุศลก็จะส่งเสริมให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะใครที่ทำชั่วก็ได้รับการลงโทษลงทานนะ บางคนมีโอกาสข่าวดีเงินเดือนขึ้นด้วยบางคนก็ได้พินัยกรรมมรดกบางทีใครที่แบบทะเลาะกับแฟนไว้ถามว่าเฮ้ยจะกลับมาคืนดีไหมอะไรเงี้ยอาจารย์ดูว่าถ้าจะกลับมาง้อคืนดีท่านถ้าทะเลาะกันไปห่างกันไปเดือนสองเดือนเดี๋ยวก็มานะต้องใจเย็นๆเนาะมาดูดวงกับอาจารย์เนาะจะแม่นกว่านะ เนี่ยโอ้โหโชคดีจังเลยคุณได้ไพ่ราชาถือเงินเนาะช่วงนี้มันเหมือนว่าการเงินคล่องตัวด้วยจะลงทุนก็ลงทุนได้เลยชาวราศีตุลเนาะบางคนทำพวกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่อาจารย์ยังดูว่าจากหน้าไพ่นะ ราชาถือเงินหมายถึงคุณจะมีโชคร่ำรวยบางคนมีเงินเป็น หลักแสนหลักล้านร้อยล้านมันก็ขึ้นอยู่กับ ความขยันหมั่นเพียรของคุณด้วยแล้วก็บุญวาสนายิ่งคุณยิ่งทำบุญคุณยิ่งรวยไงคุณยิ่งให้ทานคุณก็ยิ่งรวยนะคุณอย่าขี้เหนียวนะเชื่ออาจารย์ อ่าช่วงนี้นะ เออ การเงินนะห้าเหรียญบางคนเนี่ยอาจจะต้องหมุนเงินมาเพื่อลงทุนทำการค้าก็ได้เกิดขึ้นแล้วก็ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้เงินนิดนึงคุณอาจจะใช้เงินเปลืองมือเติบนะเงินอาจจะขาดขาดสภาพคล่องก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังควบคุมการใช้จ่ายหรือว่า อาจจะต้อง เขาเรียกว่า ปู่ย่าตายายพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยจะเสียเงินในการค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้บางคนก็ อาจจะต้องเป็นไปใช้หนี้แทนญาติพี่น้องก็ได้หรือว่าญาติพี่น้องมายืมเงินก็ได้บางคนก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยบางทีอาจจะเจ็บขาขาลื่นล้มขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ขาเจ็บนะคะก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับช่วงขาซ้ายขาขวานะต้องระวังสองข้างเลยนะรถเฉี่ยวรถชนขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อ่าชาวลัคนาราศีตุลเนาะช่วงนี้งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ดีเนาะบางคนก็ไปเรียนต่อดูงานต่างประเทศนะถือว่าช่วงนี้ดวงท่านจะเปิดและให้ไปทำบุญบวชพระนะงานธุรกิจด้านโรงงานหรือว่างานอ่าเกี่ยวกับจะมีการรับพนักงานเพิ่มก็ได้ นะคะหุ้นส่วนก็ดีความรักก็น่าจะคืนดีแต่ต้องระมัดระวังลูกน้องจิกเงินนะเงินหายอะไรเงี้ยต้องควบคุมการเงินด้วย อ่ะพลังเลขศาสตร์สี่สิบ เนาะช่วงนี้การเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ส่งให้ลูกไปเรียนดนตรีร้องเพลงอ่าบางคนก็เป็นนักแสดงเด็กด้วยบางคนก็เรียนเกี่ยวกับพวกศิลปะ ก็ดีนะเหมาะกับถูกโฉลกกับเด็กด้วยพลังเลขศาสตร์หนึ่งเนาะ อ่ามีจะมีชื่อเสียงกิจการที่ทำอยู่มันก็น่าจะดีพี่เออราศีตุลเนาะ อาจจะได้ขยับขยายในเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเนาะ พลังเลขศาสตร์ห้าสิบสองช่วงนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะแต่อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายสำหรับเพศหญิงด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเนาะพลังเลขศาสตร์สามสิบสามก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเรื่องมีราวกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างก็ได้พลังเลขศาสตร์สี่สิบเจ็ดระวังอ่าในเรื่องของการเงินนะเป็นหนี้เป็นสินด้วยอาจจะใช้เงินก้อนใหญ่มา บางคนก็อาจจะเอาทรัพย์สินมีค่าไปเข้าจำนำก็ได้เช่นบ้านรถเข้าไฟแนนซ์ไว้ก่อนหมุนเงินไปทำธุรกิจด้วยเนาะมันมีแนวโน้ม ก็ให้ไป ไปกราบขอพรสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะ ถ้ามันไม่ดีนะจะได้แก้ดวงนะนะโมสามจบนะคะชินะปัจชระปริตังมังลักขตุสัพพทาหรือพระคาถาชินบัญชรสวดเก้าจบนะดวงท่านก็จะดีขึ้นก็ขอแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ความงามผลิตภัณฑ์แบรนด์สวยๆครีมมิราเคิลนะคะหน้าเด้งหน้าเด็กยกกระชับนะคะสั่งซื้อโปรโมชั่นสี่ชิ้นแถมฟรีหนึ่งชิ้นจะส่งฟรีด้วยนะคะแล้วก็ขอแนะนำเป็นสบู่กูต้านะคะผิวขาววิ้งวิ้งนะคะสั่งซื้อสี่ชิ้นอ่ะห้าก้อนแถมฟรีหนึ่งก้อนจะส่งฟรีด้วยเอาผลิตภัณฑ์สำหรับครีมเซ็ตฝ้ากระจายรักษาฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำนะคะแถมสบู่สเต็มเซลล์สองก้อนฟรีๆนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะโทรมานะคะได้สินค้าทั้งหมดหกชิ้นแล้วก็ใช้ได้นานสองเดือนโทรมา ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า เว็บไซต์นะคะสวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยหรือคุณลูกค้าคลิกข้างใต้คลิปวิดีโอ YouTube ก็จะเข้าสู่ระบบ Facebook นะคะและก็เข้าสู่ระบบเว็บไซต์ได้เลยนะคะโทรมาสั่งซื้อวันนี้อาจารย์แถมเลยนะคะ คือแบบว่ามันคุ้มมากๆเลยค่ะราคาหลักร้อยใช้ดีแล้วก็เราจะ นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศด้วยนะคะอนาคตเนาะ คุณละอาจารย์ก็ยังมีของมงคลเสริมดวงโชคลาภนะคะเลขนำโชค สามสี่นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ